ดวงของชาว ราศีตุล ท่านมีเกณฑ์ได้ ลาภทรัพย์โชคใหญ่เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภโชคใหญ่นะครับ การเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับดวงโชคลาภทรัพย์เศรษฐีราชาทรัพย์เหมือนมีเทวดาคอยช่วยเหลือนะครับนะทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ กระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับมีเกณฑ์ที่แบบอาจจะได้เงินทรัพย์ใหญ่เป็นแบบปาฏิหาริย์ได้เลยนะครับนะดวงการเงินนะครับถือว่ามีเกณฑ์การได้เงินเข้าหลายทิศหลายทางนะครับใครที่ทำงานที่มีคอมมิชชั่นทำนายว่าการเงินดีนะครับนะใครที่คิดจะขายที่ขายบ้านนะครับขายรถขายสมบัติทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่จะขายได้ในไม่ช้านี้นะครับดวงการเงินนะครับเป็นดวงโชคลาภทรัพย์ลาภลอยโชคใหญ่นะครับนะ เรียกได้ว่าการเงินเนี่ยเข้าไม่ขาดเลยนะครับนะเป็นดวงเศรษฐีนะครับเป็นดวงที่แบบเรียกว่าอาจจะได้เป็นเศรษฐีใหม่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนได้นะครับอาจจะเป็นดวงโชคลาภที่แบบฟลุกๆแปลกๆนะครับนะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับนะอาจจะมีโชคลาภที่เกี่ยวจาก ความฝันนะครับนะอาจจะมีโชคลาภจากความฝันนะนะครับนะดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงที่ เป็นดวงลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับนะอุปสรรคที่มีต่างๆนะครับนะทำนายว่าท่านก็จะก้าวข้ามผ่านไปได้นะครับนะไม่มีใครมาสามารถที่จะหยุดยั้งนะครับการประสบความสำเร็จทางด้านการเงินของท่านได้นะครับสำหรับชาวราศีตุลนะนะครับเป็นดวงโชคใหญ่นะครับเป็นดวงลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับเป็นดวงที่อาจจะได้ลาภลอยแบบปาฏิหาริย์นะครับไม่แน่นะครับชาวราศีตุลท่านก็อาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งส่งท้ายปีนี้ก็เป็นได้นะครับสวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาโชคลาภการเงินให้กับชาวราศีตุลในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้างท่านจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ ท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต ท่านจะได้จับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้าน มีเกณฑ์รวยส่งท้ายปีนี้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีตุลนะครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มานะครับก็มีไพ่ที่ เด่นในเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับขึ้นมาหลายใบเลยทีเดียวนะนะครับนะฮะ แล้วก็เป็นไพ่ที่เขาเรียกว่า เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ไพ่ใบแรกกันนะครับ ไพ่ เด่นเรื่องของการเงินใบแรกนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับก็คือไพ่ พระสังฆราชนะครับหรือว่า The Hierophant นะครับนะฮะ ไพ่สังฆราชนะครับหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหมายถึง โชคลาภดุจดังปาฏิหาริย์นะครับนั่นก็แปลว่า ชาวราศีตุลนะครับท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภทรัพย์ลาภลอยโชคใหญ่ดุจดังเหมือนมีปาฏิหาริย์นะครับนะท่านอาจจะได้ จับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับ ดวงไพ่สังฆราชขึ้นนะครับถ้าชาวราศีตุลนะครับท่านใดเนี่ยได้เคยไปไหว้ขอพรอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไว้นะครับทำนายว่าท่านก็จะประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ท่านอธิษฐานขอพรเอาไว้นะครับนะฮะ งานที่เกี่ยวกับ ด้านการแพทย์หมอพยาบาลงานที่เกี่ยวกับด้านเภสัชนะครับงานด้านยารักษาโรคต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับงานด้านครูอาจารย์การเงินดีนะครับนะงานที่เกี่ยวกับสังฆภัณฑ์นะครับนะเกี่ยวกับศาสนาต่างๆนะนะครับทำนายว่าการเงินดีนะนะครับดวงแบบนี้นะครับเป็นดวงที่เรียกว่าเป็นโชคลาภทรัพย์โชคใหญ่ดวงเศรษฐีเหมือนมีเทวดาเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับนะและไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ The Hermit อันนี้ก็คือไพ่ที่ เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับนะ <coughs> ไพ่ The Hermit นะครับเขาเรียกว่า เป็นโชคลาภที่เป็นโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับนะเหมือนมีเจ้าที่เจ้าทางเทวดาประจำตัวนะครับนะครูบาอาจารย์ที่อยู่กับเรานะครับนะชี้แนะคอยช่วยเหลือให้เราไปเจอช่องทางการหาเงินนะครับแบบใหม่ๆนะนะฮะอาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับนะไปพูดคุยเจรจากับคนที่ เราอยากที่จะไปตกลงเรื่องของการเงินด้วยก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับนะใครนะครับที่ทำงานด้านการสอนนะครับเป็นครูอาจารย์ งานด้านการนวดนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับตำรายาแผนโบราณต่างๆทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับและดวงแบบนี้นะครับเป็นดวงที่ท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีเสน่ห์ในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับมีไพ่ อัศวินถือถ้วยขึ้นมาด้วยนะครับไพ่อัศวินถือถ้วยนะครับหมายถึง มีเสน่ห์ดึงดูดนะครับในเรื่องของการเงินนะครับใครที่ทำธุรกิจการค้าต่างๆท่านก็จะมีแรงดึงดูดนะครับมีเสน่ห์นะครับเหมือนกับว่าถ้ามีใครผ่านไปผ่านมานะครับนะก็จะมาลงตัวที่ท่านนี่แหละนะครับนะเป็นตัวเลือกที่เขาจะมาทำธุรกิจกับท่านนำเงินนำทองมาให้แบบง่ายๆอันนี้คือความหมายของไพ่นะครับเขาเรียกว่าเป็นดวงที่ได้ทรัพย์ง่ายมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์ก้อนใหญ่แบบง่ายๆนะครับจะไปเจรจาพูดอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินทำนายว่าจะประสบความสำเร็จแบบง่ายๆนะครับนะใครที่คาดหวังรอคอยเรื่องของการเงินอะไรบางอย่างอยู่นะทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ในไม่ช้านี้นะครับนะฮะ ดวงของชาวราศีตุลนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินได้ทองอะไรแบบที่มันหลายๆทางนะครับเพราะดวงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นดวงที่อาจจะได้ทำอะไรพร้อมๆกันหลายๆอย่างนะครับนะเพราะว่าวันนี้มีไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะครับ ไพ่แปดไม้เท้านะครับก็จะหมายถึง การทำงานที่หลายๆอย่างพร้อมๆกันใครที่มีอาชีพหลักและอยากมีอาชีพเสริมนะครับก็ ทำนายว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ทำในไม่ช้านี้แล้วก็จะสร้างเงินสร้างทองกับท่านได้ด้วยนะครับนะ ใครที่ทำงานประจำอยู่มีเกณฑ์การที่อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้นกว่าเดิมนะนะครับนะเพราะว่าในดวงเนี่ยนะครับถ้าขึ้นมาแบบนี้เขาเรียกว่ามีดวงที่อาจจะไปทำตำแหน่งที่แทนคนอื่นนะนะครับซึ่งการเงินก็จะเยอะขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมากนะครับใครที่กำลัง จะ คิดจะ ขยายงานนะครับขยายธุรกิจนะนะครับไปดูสาขาใหม่ๆทำนายว่าท่านจะไปเจอสาขาทำเลที่ดีนะครับนะก็จะมีรายได้เข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ ใครที่มีโรงงานนะ ทำนายว่าออเดอร์จะเข้ามาเยอะโดยเฉพาะช่วงเนี่ยท้ายปีเนี่ยนะครับช่วงก่อนสิ้นปีเนี่ยทำนายว่าออเดอร์จะเข้ามาเยอะก็เรียกว่าถ้าแบบเนี้ยท่านต้องวางแผนให้ดีนะครับไม่แน่ท่านอาจจะทำงานไม่ทันเลยก็เป็นได้นะนะครับเรื่องการเงินนี่ถือว่าเข้ามาสุดยอดจริงๆเลยนะครับนะดวงแบบนี้นะครับเรียกว่าเป็นดวงลาภทรัพย์ใหญ่ดุจดังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือดุจดังเหมือนมีครูบาอาจารย์นะครับเหมือนมีเทวดาคอยช่วยเหลือนะครับทำให้เนี่ยการเงินเนี่ยเข้ามาเยอะนะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินนะครับที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับนะก็ทำนายว่าท่านมีเกณฑ์จะ อาจจะประสบความสำเร็จได้ในไม่ช้านี้เลยนะครับ อาจจะได้โชคใหญ่นะครับอาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่ไม่แน่นะครับชาวราศีตุลท่านอาจจะได้โชคใหญ่ ได้ลาภก้อนใหญ่ ส่งท้ายปีนี้ก็เป็นได้นะครับนะอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะนะครับเป็นดวงโชคใหญ่มากๆเลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับมีไพ่ที่เป็นเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขึ้นมาสองใบพร้อมกันเลยแสดงว่า นะครับเทวดาเจ้าที่เจ้าทางนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวนะครับที่อยู่อาศัยต่างๆท่านจะให้โชคลาภการเงินแก่ชาวราศีตุลนะครับนะแบบนี้นะนะฮะ ถือว่าเป็นดวงลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับเป็นดวงลาภลอยโชคใหญ่เป็นดวงลาภลอยแบบปาฏิหาริย์นะครับนะปัจจุบันทันด่วนได้แบบนี้นะครับนะฮะ ก็เรียกว่ามีเกณฑ์ที่อาจจะเรียกได้ว่าอาจจะได้เป็นเศรษฐีใหม่ส่งท้ายปีนี้ก็เป็นได้นะครับนะฮะอันนี้นะนะฮะอาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับชาวราศีตุลนะนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับของชาวราศีตุลก็คือไพ่สองเหรียญนะครับไพ่สองเหรียญเนี่ยนะครับก็หมายถึง ใครที่กำลังที่คิดจะขายที่ขายบ้านมีโครงการบ้านที่จะขาย นะครับก็ทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะโอนบ้าน ก็แปลว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่จะอาจจะขายที่ขายบ้านได้เพราะว่ามันมีไพ่การโอนขึ้นนะครับนะการเปลี่ยนมือขึ้นการโอนขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการขายที่ขายบ้านนะนะครับนะอะไรก็ตามที่เป็นทรัพย์สินที่มันต้องเซ็นโอนอย่างเงี้ยทำนายว่าจะได้โอนนะแล้วก็ได้ตังค์อ่านะครับใครที่จะไปทำสินเชื่อนะครับกู้หนี้ยืมสินต่างๆนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับสินเชื่อก็จะผ่านนะนะครับ ดวงการเงินเนี่ยเรียกว่าเป็นดวงการเงินที่เขาเรียกว่าถ้าตามความหมายของไพ่นะครับเขาเรียกว่า การเงินหลั่งไหลโชคลาภหลั่งไหลเข้าทุกทิศทุกทางอ่าแสดงว่าชาวราศีตุลเนี่ยท่านจะต้องได้ทำงานอะไรที่มันพร้อมๆกันหลายๆอย่างนะครับแล้วก็เงินก็อาจจะเข้ามาหลายทางอะไรแบบนี้นะครับเรื่องโชคลาภก็ทำนายว่าเข้าหลายทางนะนะครับนะแบบนี้ถือว่าเป็นดวงโชคลาภทรัพย์ลาภลอยโชคใหญ่นะครับนะฮะ เป็นดวงเศรษฐีนะครับเป็นดวงเศรษฐีแบบ เรียกได้ว่าเป็นแบบปาฏิหาริย์ได้เลยนะแบบนี้นะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ ผู้หญิงนะครับนะฮะ แหกปากสิงโตอยู่นี่นะครับจับสิงโตอยู่หมัดเลยนะอันนี้ ก็หมายความว่านะครับสำหรับไพ่ใบนี้ หมายถึง อุปสรรคใดๆก็ตามนะครับที่มีเข้ามาท่านจะผ่านไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคเล็กอุปสรรคใหญ่นะครับทำนายว่าท่านก็จะผ่านไปได้นะ ถ้าท่านมีเรื่องของภาระเรื่องของการเงินที่จะต้องใช้ทำนายว่าก็จะมีเงินเข้ามาให้ใช้นะครับมาแก้ปัญหาเรื่องของปัญหาภาระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่ได้นะครับและดวงแบบนี้นะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะหมดหนี้ ส่งท้ายปีก็ได้นะครับอาจจะหมดหนี้หมดสินก่อนสิ้นปีนี้ก็เป็นได้นะครับนะแบบนี้นะนะฮะ ก็เป็นดวงที่เป็นโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะชาวราศีตุลนะครับถือว่าเป็นดวงที่มีโชคมากๆเลยนะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ทางด้านของข้อเสียในเรื่องการเงินของชาว ราศีตุลกันบ้างนะครับ ข้อเสียในเรื่องการเงินของชาวราศีตุล ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะต้อง เสียเงินไปกับการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับนะเครื่องซักผ้านะฮะโทรศัพท์มือถือติดขัดตกพังหรือใช้งานได้ไม่ดีนะครับคอมพิวเตอร์ใช้งานได้ไม่ดีอะไรก็ตามที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ท่านใช้เป็นประจำจะมีการพังเสียหายอาจจะต้องไปเสียเงินซ่อมแซมในสิ่งนั้นอาจจะต้องซื้อใหม่เลยก็เป็นได้นะครับนะฮะท่านอาจจะมีคนที่เป็นญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทนะครับมาหยิบยืมเงินท่านได้นะอันนี้ถ้าหยิบยืมเงินไปแล้วเนี่ยอาจจะได้คืนยากนะครับดูให้ดีนะนะฮะคนที่จะสร้างความเดือดร้อนกับท่านนะครับนะจะเป็นคนที่เป็นผู้หญิง ผิวขาวนะครับผมหยิกเป็นลอนๆหน่อยนะนะครับผมฟูๆหน่อยนะนะครับวันนี้นะครับอาจจะมาเดือดร้อนเรื่องของการเงินกับท่านได้นะครับท่านอาจจะปฏิเสธไม่ออกก็เป็นได้นะนะครับนะท่านต้องระวังเรื่องของ การที่อาจจะมีคนมาชักชวนร่วมหุ้นลงทุนนะครับซึ่งผลตอบแทนอาจจะไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เขาบอกท่านเอาไว้ตั้งแต่ทีแรกนะนะครับอันนี้ก็ดูให้ดีกันแล้วกันนะฮะ ท่านก็อาจจะรู้สึกเบื่อๆหน่อยนะครับถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยที่เขาเรียกว่ามีคนมาหยิบยืมเนี่ยเรียกว่าถ้าใครรู้ว่าท่านมีตังค์หน่อยก็ไม่ได้เลยนะครับเรียกว่าจะมายืมกันตลอดเลยนะดวงแบบนี้เพราะว่ามีไพ่ เก้าไม้เท้าขึ้นด้วยนะครับนะฮะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องหรือคนสนิทนะนะครับอันนี้เนี่ยมีไพ่ ห้าไม้เท้าขึ้นอีกแสดงว่าเวลายืมอ่ะง่ายเวลาที่เราจะขอคืนเนี่ยก็จะยากนะครับนะ มีไพ่เก้าดาบขึ้นด้วยนะนะครับความเครียดที่ปฏิเสธไม่ออกนะครับ เรียกว่าความเครียดที่บางทีมีคนมายืมเงินเนี่ยแต่เราก็แหมนะครับเป็นคนรู้จักกันเป็นญาติพี่น้องจะปฏิเสธก็จะกระไรอยู่อะไรแบบนี้ก็บางครั้งเนี่ยอาจจำใจต้องให้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับดวงการเงินของชาวราศีตุลเนี่ยถือว่าเป็นดวงลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับนะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดชาวราศี ตุลเนี่ยนะครับกำลังเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องการเงินต่างๆมันก็เหมือนจะมีคนมาช่วยแบบปาฏิหาริย์แบบบุดบิดได้อ่าถ้าแบบนี้แต่ว่าตามเนี่ยถือว่าท่านจะมีโชคใหญ่นะครับเรื่องการหยิบยืมเนี่ยนะครับคิดว่าอาจจะไม่ต้องหยิบยืมก็เป็นได้นะครับนะเรียกได้ว่าอาจจะมีทรัพย์ก้อนใหญ่มาใช้จ่ายเลยนะครับนะฮะ และท่านก็อาจจะมีโชคลาภที่เกี่ยวกับความฝันด้วยนะครับเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้ามาฝันนะครับมาชี้ช่องทางนะครับเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของโชคลาภนะนะครับ <coughs> สรุปนะครับดวงของชาว ราศีตุล ท่านมีเกณฑ์ได้ ลาภทรัพย์โชคใหญ่เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภโชคใหญ่นะครับ การเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับดวงโชคลาภทรัพย์เศรษฐีราชาทรัพย์เหมือนมีเทวดาคอยช่วยเหลือนะครับนะทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ กระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับมีเกณฑ์ที่แบบอาจจะได้เงินทรัพย์ใหญ่เป็นแบบปาฏิหาริย์ได้เลยนะครับนะดวงการเงินนะครับถือว่ามีเกณฑ์การได้เงินเข้าหลายทิศหลายทางนะครับใครที่ทำงานที่มีคอมมิชชั่นทำนายว่าการเงินดีนะครับนะใครที่คิดจะขายที่ขายบ้านนะครับขายรถขายสมบัติทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่จะขายได้ในไม่ช้านี้นะครับดวงการเงินนะครับเป็นดวงโชคลาภทรัพย์ลาภลอยโชคใหญ่นะครับนะ เรียกได้ว่าการเงินเนี่ยเข้าไม่ขาดเลยนะครับนะเป็นดวงเศรษฐีนะครับเป็นดวงที่แบบเรียกว่าอาจจะได้เป็นเศรษฐีใหม่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนได้นะครับอาจจะเป็นดวงโชคลาภที่แบบฟลุกๆแปลกๆนะครับนะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับนะอาจจะมีโชคลาภที่เกี่ยวจาก ความฝันนะครับนะอาจจะมีโชคลาภจากความฝันนะนะครับนะดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงที่ เป็นดวงลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับนะใครที่ทำงานประจำและอยากมีอาชีพเสริมทำนายว่าจะได้ทำและก็การเงินดีใครที่ คิดที่จะไปสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำนายว่าจะได้นะครับใครที่ จะไปดูทำเลการค้าใหม่ๆทำนายว่าท่านจะไปเจอทำเลการค้าที่ ดีนะครับสร้างเงินสร้างทองท่านได้เป็นอย่างมากนะครับนะการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการที่เป็นโรงงานทำนายว่าการเงินดีนะครับนะงานที่เกี่ยวกับ หมอพยาบาลนะครับนะเกี่ยวกับเภสัชนะครับนะยารักษาโรคต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับงานด้านการนวดนะครับแพทย์แผนโบราณนะครับงานนวดนี่ก็นวดได้ทุกประเภทนะครับและทำนายว่าการเงินดีนะครับงานด้านการเป็นครูการสอนนะครับนะทำนายว่าการเงินดีงานต่างประเทศนะครับถือว่าการเงินดีนะอุปสรรคที่มีต่างๆนะครับนะทำนายว่าท่านก็จะก้าวข้ามผ่านไปได้นะครับนะไม่มีใครมาสามารถที่จะหยุดยั้งนะครับการประสบความสำเร็จทางด้านการเงินของท่านได้นะครับสำหรับชาวราศีตุลนะนะครับเป็นดวงโชคใหญ่นะครับเป็นดวงลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับเป็นดวงที่อาจจะได้ลาภลอยแบบปาฏิหาริย์นะครับไม่แน่นะครับชาวราศีตุลท่านก็อาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งส่งท้ายปีนี้ก็เป็นได้นะครับนะสำหรับชาวราศีตุลช่วงวันที่ สิบหก นะครับถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภแนะนำให้ชาว ราศีตุลนะครับไหว้ขอพรกับพ่อปู่นารอดนะครับนะ มีโอกาสนะครับก็ทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลนะครับนะทำบุญที่เกี่ยวกับ ยารักษาโรคต่างๆนะครับนะ ทำบุญ ถวายพระประจำวันเกิดนะครับก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาวราศีตุลนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันก็ขอท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆกันทุกคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ